เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้สมองกลของ AI เนี่ยมันคิดยังไงกันแน่ มันเหมือนกล่องวิเศษเลยนะครับ ที่ให้คำตอบเราได้สารพัดแต่ไม่เคยบอกเลยว่าคิดออกมาได้ยังไง จนกระทั่งวันนี้ครับ ที่มีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ที่อาจจะกำลังเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลเลยก็ได้
ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าถ้า AI ไม่ใช่แค่ให้คำตอบสุดท้ายกับเรา แต่ยังสามารถแสดงวิธีทำให้เราเห็นได้ด้วยคำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เลย และมันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามอง AI ไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า คือก่อนที่เราจะไปดูว่าเทคโนโลยีใหม่นี้มันเจ๋งแค่ไหนเนี่ย เราต้องเข้าใจความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นเหมือนกำแพงขวางความน่าเชื่อถือของ AI มาตลอด นั่นก็คือปัญหาที่เรียกว่ากล่องดำครับ คำว่า AI กล่องดำเนี่ยนะครับ อธิบายง่าย ๆ เลยก็คือ ระบบที่เราโยนคำถามเข้าไป แล้วก็ได้คำตอบกลับมา แต่กระบวนการที่เกิดขึ้นข้างในนั้นนะสิครับ มันลึกลับซับซ้อนจนเรามองไม่เห็นเลย เหมือนกับกล่องของนักมายากลนั่นแหละครับ ที่เราเห็นผลลัพธ์ แต่ไม่มีทางรู้เคล็ดลับข้างในได้เลย
และนี่คือผลกระทบที่น่ากังวลที่สุดของมันครับ พอเราไม่สามารถตรวจสอบกระบวนการคิดของ AI ได้แล้ว เราจะเชื่อใจคำตอบของมันได้ยังไงล่ะครับ โดยเฉพาะในเรื่องที่มันเดิมพันสูงมากๆ อย่างการวินิจฉัยโรค หรือการวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน ความผิดพลาดที่เรามองไม่เห็นเนี่ยอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรงแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับ
หลังจากที่เราเห็นปัญหาที่น่ากังวลกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดูทางออกกันบ้าง และนี่ก็คือพระเอกของเราในวันนี้ครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับโมเดล o1 จาก OpenAI เนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะเข้ามาทลายกำแพงของกล่องดำที่ว่านี้ลงไปเลยก็ได้
ตารางนี้เปรียบเทียบให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนมากเลยครับ ลองดูนะครับ ขณะที่โมเดลแบบเก่าอย่าง GPT-4 เนี่ย กระบวนการมันจะซ่อนเร้น คลุมเครือ เหมือนกล่องดำที่เราคุยกันไป แต่พอเป็นโมเดลใหม่แบบ o1 ปุ๊บ โอ้โห ทุกอย่างโปร่งใสครับ เรามองเห็นและตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน มันเหมือนกับว่าถ้าคำตอบมันเกิดผิดพลาดขึ้นมา เราสามารถย้อนกลับไปดูวิธีทำของมันได้เลยทีละขั้น ว่ามันไปสะดุดตรงไหน ซึ่งแน่นอนว่ามันช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือขึ้นมาแบบคนละเรื่องเลยครับ
แล้วก็มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับ เราจะมาเปิดฝากล่องดูกันเลยว่า แล้วไอ้กลไกอะไรล่ะ ที่ทำให้โมเดล o1 มันแตกต่างและโปร่งใสได้ขนาดนี้ มันทำงานอย่างไรกันแน่
หัวใจสำคัญของมันก็คือแนวคิดที่เรียกว่า Chain of Thought หรือ CoT ครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ ให้นึกภาพตามเหมือนตอนที่เราทำโจทย์คณิตศาสตร์ แล้วคุณครูบอกให้แสดงวิธีทำด้วย นั่นแหละครับ คอนเซปต์เดียวกันเป๊ะๆ คือโมเดล o1 เนี่ยมันจะสร้างเส้นทางของเหตุผลขึ้นมาภายในก่อน ที่จะให้คำตอบสุดท้ายออกมา
และนี่ก็คือกระบวนการที่ว่าครับ เริ่มจากสเต็ปแรกเลย รับคำสั่งเข้ามา จากนั้นในสเต็ปที่ 2 มันจะเริ่มสร้างขั้นตอนการคิดของมันขึ้นมาภายในสมองกล ก่อนจะสรุปเป็นคำตอบสุดท้ายในสเต็ปที่ 3 และที่มันเจ๋งที่สุดเลยก็คือสเต็ปที่ 4 นี่แหละครับ คือเราสามารถเปิดดูเส้นทางการให้เหตุผลทั้งหมดนั้นได้เลย
เอาล่ะครับ เราเห็นแล้วว่ามันทำงานอย่างไร ทีนี้คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ แล้วยังไงต่อ ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญมากในโลกแห่งความเป็นจริง การมี AI ที่โปร่งใส มันจะเปลี่ยนอะไรในชีวิตเราได้บ้าง
วันที่ 5 ธันวาคม 2024 วันนี้อาจจะเป็นวันที่ต้องถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของวงการ AI เลยก็ได้นะครับ เพราะเป็นวันที่โมเดลทดลองตัวนี้ถูกปล่อยออกมา ถือเป็นการเปิดศักราชใหม่ของ AI ที่เราจะสามารถทำความเข้าใจความคิดของมันได้อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ
และนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยครับว่าทำไมมันถึงสำคัญ ลองนึกภาพตามดูนะครับ ในวงการแพทย์ เราอาจจะมี AI ที่ช่วยวินิจฉัยโรคและอธิบายเหตุผลให้แพทย์ฟังได้ ในวงการกฎหมาย มันอาจจะช่วยวิเคราะห์คดีความพร้อมแสดงเส้นทางของตรรกะให้เราเห็น หรือในด้านการเงินที่ความโปร่งใสคือหัวใจสำคัญ การมี AI ที่เชื่อถือได้และอธิบายตัวเองได้ จะเข้ามาปฏิวัติวงการเหล่านี้ได้อย่างแน่นอนครับ
แต่มันไม่ใช่แค่การสร้างเครื่องมือที่ดีขึ้นเท่านั้นนะครับ จริง ๆ แล้วสิ่งที่ OpenAI กำลังทำอยู่เนี่ย มันคือภารกิจทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เป้าหมายของพวกเขาก็คือการทำความเข้าใจกลไกภายในของ AI อย่างถ่องแท้ เพื่อที่จะท้าทายความเชื่อเดิมๆทั้งหมดที่เราเคยมีเกี่ยวกับมันนั่นเอง
ทีนี้เรามามองไปข้างหน้ากันบ้างครับ แน่นอนว่า o1 เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่น่าทึ่งเท่านั้น แล้วก้าวต่อไปของเทคโนโลยีนี้แหละครับกำลังจะพาเราไปที่ไหนกันแน่ แผนการพัฒนาในสไลด์นี้แสดงให้เห็นเลยครับว่า มันเป็นแค่ก้าวแรกในซีรีส์ที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก จาก O1 ที่เน้นการให้เหตุผล จะมีการพัฒนาต่อไปสู่โมเดลที่มีความสามารถสูงขึ้น จนไปถึง O1 Pro ที่สามารถทำงานที่ซับซ้อน อย่างการเขียนโค้ดหรือทำงานต่างๆ แทนเราได้แบบอัตโนมัติเลยทีเดียว
และนี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้นะครับ การที่ AI สามารถอธิบายได้ว่า มันทำอย่างไรถึงได้คำตอบนี้มา นับเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ แต่ก้าวต่อไปที่ท้าทายยิ่งกว่าก็คือ เราจะสามารถเข้าใจทำไมมันถึงเลือกคิดแบบนั้นได้หรือไม่ นี่คือพรมแดนใหม่ของความเข้าใจ ที่เรากำลังจะก้าวเข้าไปสำรวจพร้อม ๆ กันครับ